สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง ค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ Two of Wands Ace of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น Emperor ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่บอกให้คุณนะคะ รอคอยนะคะ มีความหวังตั้งใจทำอะไรต่างๆเนี่ย คือมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย มีโอกาสมีโชคลาภด้วยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงนะคะ คุณจะมีโอกาสในการก้าวหน้านะคะ มีโอกาสไปเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้นำนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมหวังค่ะ หรือว่าถ้าใครต้องการที่จะมีอาชีพเสริมนะคะ อันนี้ก็บ่งบอกว่าจะไปได้ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Wands Ace of Wands และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Eight of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถ สิ่งที่คุณเจอในวันนี้ค่ะ Queen of Wands บ่งบอกว่าคุณเอาอยู่อยู่แล้วนะ คุณสามารถใช้ strategy ของคุณวางแผนบริหารจัดการทุกอย่างได้ค่ะ ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้า มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้าใครรอคอยงาน มีโอกาสได้งานนะคะ มีโอกาสที่ชีวิตนะคะจะก้าวหน้าก้าวกระโดดได้นะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Cups ค่ะ The World และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Empress ค่ะ ไพ่บอกให้คุณไปเที่ยวค่ะ วันนี้คุณเองจะอาจจะรู้สึกถึงการเบื่อหน่ายนะคะ อาจจะต้องการการเดินทางไกลนะคะ การไปเที่ยวเนี่ยจะทำให้คุณนะคะ get ไอเดียใหม่ๆนะคะ The Empress ขึ้นมาเนี่ยใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ เมื่อชีวิตของคุณมีความสุขจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ แล้วก็มีโอกาสมงลงนะคะ ใครรอคอยในการมีลูกมีบุตรเนี่ยออกไปเที่ยวนะคะ ก็จะมีโอกาสในการมีลูกมีบุตรได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ